สวัสดีพี่น้องที่รัก หลายคนนะเมื่อโตขึ้นเรียนสูงขึ้น มีประสบการณ์ชีวิตมากขึ้น ก็นึกอยากจะ ไปช่วยสังคมพี่น้อง จึงเมื่อเวลามีโอกาสเข้าไปทำงานในส่วนใดส่วนหนึ่งของสังคม ต่างคนต่างก็พยายามจะเข้าไปจัดการ ความไม่ชอบมาพากลทั้งหลายที่มีอยู่ในองค์กร ที่ตนทำงานอยู่ด้วยพี่น้อง แต่พี่น้องที่รัก ทุกคนต่างพบประสบการณ์เดียวกัน นั่นก็คือว่า ทำเท่าไรก็ไม่รู้จักหมดไปเสียทีไอ้ความไม่ชอบมาพากล ที่มีอยู่ในสังคมนั้นน่ะ พ้นจากคนหนึ่งก็ มีอีกคนหนึ่งเข้ามาแทนที่ คนที่เป็นอย่างพระราชินีอาตาลียา ในพระคัมภีร์วันนี้ พระนางเข่นฆ่าเลือดเนื้อเชื้อไขของกษัตริย์ดาวิดจนเกือบจะ สิ้นซากเลยทีเดียว คงเหลือแต่ทารกตัวน้อยๆ ที่ยังไม่มีฤทธิเดชอะไรจะไปสู้กับความชั่วของพระนาง ที่ในชีวิต เอาแต่พระเท็จเทียมที่สอนการมีตัวเอง มาแทนที่พระเป็นเจ้า ที่สอนความรัก ทารกน้อยที่เป็นเชื้อสายดาวิดที่ยังนับถือพระ ที่สอนความรักเนี้ย มีชีวิตอยู่ได้ด้วยมือของ เยโฮเชบา ราชธิดาของกษัตริย์ หญิงคนหนึ่งที่เอาเขาไปซ่อนไว้ ในพระวิหารของพระเป็นเจ้า เป็นเวลา6 ปี ตลอดระยะเวลาที่ความชั่วร้ายของพระนางอาทาลิยายังคงรุ่งเรืองอยู่ และในปีที่7ในพระวิหารนั้น เยโฮยาดาพระสงฆ์องค์หนึ่ง ที่ดูแลเด็กน้อยนั้นตลอดมา ก็ได้นำนายทหารที่ซื่อสัตย์มาพบกับรัชทายาท ที่ยังมีชีวิตอยู่ พร้อมกับมอบหอก และโล่ของกษัตริย์ดาวิด ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความมีชัยชนะต่อศัตรูของกษัตริย์ดาวิดให้ด้วย เพื่อที่จะได้ฟื้นฟูราชวงศ์กษัตริย์ดาวิด ให้คงอยู่ต่อไป จนกว่าจะถึงเวลาของพระคริสตเจ้า พี่น้องที่รัก ถ้าเรารักที่จะเป็นผู้ที่รักจะทำงานของพระ ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ในชีวิตของเราแล้วล่ะก็ สิ่งแรกที่เราควรจะต้องรู้จักเตรียมใจเราไว้ให้ดีๆเป็นอันดับแรก นั่นก็คือ ความไม่ชอบมาพากลที่เราพบเจอในวันเวลาที่เรา เพิ่งจะแตกเนื้อหนุ่มเนื้อสาวเรียนรู้ที่จะออกมาใช้ชีวิตเป็นทหารหาญ ต่อสู้เพื่อพระกันนี้ ไม่ใช่สิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นในชั่วชีวิตของเราเป็นครั้งแรกพี่น้อง แต่มันได้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าตลอดทุกยุคทุกสมัย เพราะฉะนั้น ความไม่ชอบมาพากลนั้นเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับความเป็นมนุษย์ที่อ่อนแอ เพราะบาปกำเนิดของเรา เนื่องจากเราเป็นฝ่ายละทิ้งพระเป็นเจ้ากันมาเอง ดังนั้น ความไม่ชอบมาพากลนี้จึงเป็นสิ่งที่ต้องมีอยู่ในตัวเราและในตัวเพื่อนพี่น้องของเราตลอดไปจนกว่าจะถึงวันสิ้นพิภพ ฉะนั้นถ้าเราคิดจะสู้กับความไม่ชอบมาพากลที่เราพบเจอในสังคมของเรา เราก็ต้องอย่าผลีผลาม ย่ามใจมุทะลุดุดันตามประสาวัยหนุ่มสาวของเราเท่านั้น แต่ให้เราตั้งหลักของเราให้ดีๆ เพื่อที่จะต่อสู้กับเรื่องพวกนี้ไปอีกนาน จนตลอดชีวิตของเรา จนเราอายุมากขึ้นมากขึ้น และจนเราแก่เฒ่าไปแล้ว มันก็จะยังคงมีอยู่กับเราไปอีกนาน แม้เราตายไปแล้วก็ตาม ก็ให้เราระมัดระวังการสู้แบบเอาแต่อารมณ์หนุ่มสาวของเรา เพราะมันอาจจะหมดแรงไปวันใดวันหนึ่งก็เป็นได้ เพราะการเอาแต่อารมณ์นั้น เราต้องสู้กับมันอย่างมีสติหนักแน่นอดทนพี่น้อง ซึ่งบอกไปก็คงไม่มีประโยชน์อะไรหรอก คงต้องเรียนรู้ด้วยประสบการณ์กันเอาเอง แต่ก็นั่นแหละ ที่บอกก่อนนี่ก็เพราะกลัวจะไม่ได้เตรียมใจเอาไว้ แล้วก็จะกลายเป็นคนหมดไฟไปเมื่อเจอปัญหาหนักๆในชีวิตเข้าเท่านั้นเอง ดังนั้นนะพี่น้อง เพื่อจะสู้เรื่องพวกนี้ในชีวิตเรานั้นนะ ก็ให้เราไปดูกระบวนการในการต่อสู้ที่พระคัมภีร์ให้แนวทางเอาไว้หน่อยก็ดี ดูซิว่า มีตัวละครและรายละเอียดอะไรในนั้นบ้าง ตั้งแต่หนึ่ง พระนางอัธลิยาที่โหดร้าย คือความโหดร้ายที่มาจากเล่ห์กลที่น่ากลัวนึกไม่ถึงว่าจะเป็นไปได้ ไม่ได้บอกว่าผู้หญิงร้ายนะพี่น้อง แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เป็นความร้ายกาจของความเป็นคนที่มีรวมๆกัน อยู่ในความเป็นชายและหญิง 2. พระนางเข่นฆ่าเลือดเนื้อเชื้อไขของกษัตริย์ดาวิด จนเกือบจะสิ้นซากเลยทีเดียว คือการทำร้ายที่น่ากลัวนำมาซึ่งความทุกข์ทรมาน อย่างที่ไม่อาจจะทานทนได้เลย 3. เหลือแต่ทารกน้อยคนหนึ่ง คือโอกาสที่จะรอดมีเพียงน้อยนิดพี่น้อง 4. หญิงคนหนึ่ง คือความช่วยเหลือของผู้ที่อ่อนแอคนหนึ่งเท่านั้น 5. ซ่อนไว้ หมายถึงการใช้ชีวิตเหมือนยอมแพ้ อย่างไร้ศักดิ์ศรีอยู่นาน 6. ในพระวิหารของพระเป็นเจ้า หมายถึงชีวิตที่ชิดสนิทกับพระ 7. นาน6 ปี หมายถึงนานมาก เกือบจะทนไม่ไหวอยู่แล้ว ถ้า7 ปีนี่ก็โหชั่วกับชั่วกัน นี่มัน6เกือบจะ7อ่ะ 8. พระสงฆ์องค์หนึ่ง คือคนที่ชิดสนิทกับพระคนหนึ่งเท่านั้น ที่มันจะเป็นหนทางรอด 9. นายทหารที่ซื่อสัตย์ คือตัวเราและความตั้งใจดีที่มีอยู่ภายใน 10. หอกและโล่ของกษัตริย์ดาวิด คือเครื่องมือของพระเท่านั้นที่ต้องเก็บซ่อนเอาไว้นาน รอเวลา จะหยิบออกมาใช้ 11. ฟื้นฟูราชวงศ์กษัตริย์ดาวิด ไม่ใช่ตัวเอง แต่เป็นน้ำพระทัยของพระ ที่เราไม่อาจจะคาดเดาได้ว่าพระต้องการอะไรจากเราในชีวิตนี้ พี่น้องพิจารณาดูตัวละครรายละเอียดเหล่านี้แล้วไปสังเกตดูตัวละครรายละเอียดเหล่านั้นในชีวิตของเราเองกันบ้างสักหน่อย เพื่อเราจะได้ค่อยๆใช้วันเวลาในการอดทนรอ เพื่อจะให้ถึงเวลาที่จะทำการเพื่อพระในชีวิตของเราเองกันบ้าง เพราะการทำอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตคนเรา หลายครั้งหลายคนไม่รู้ตัวว่าที่ระห่ำมุทะลุดุดันจะเข้าไปจัดการอะไรต่อมีอะไรสารพัดนั้น แท้จริงทำไปเพราะมีตัวเอง มากกว่าที่จะมีพระและมีคนอื่น ทำเพราะจะต้องเอาให้ได้อย่างใจตัวเสียเป็นส่วนใหญ่ จึงร้อนแรงมุทะลุอย่างนั้น แล้วพอต้องเจอปัญหาหนักๆและยืดเยื้อเข้า ก็เลยหมดแรง ท้อใจไปเสียดื้อๆและใช้ชีวิตเหมือนคนหมดไฟไปอีกนานแสนนาน กว่าจะต้องตายจากโลกนี้ไปจริงๆซึ่งคนแบบนี้ มีให้เห็นอยู่ไม่น้อยเลยในโลกใบนี้พี่น้อง ทั้งนี้เพราะ ไม่มีพระ และไม่มีคนอื่นอย่างที่พระเยซูเจ้าสอนอยู่ในการกระทำของตนนั้นเลย มีแต่ตัวเองล้วนๆ จึงไม่มีพรของพระที่จะคอยเกื้อหนุนให้มั่นคงอยู่ได้ในระยะยาว พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ